อารมณ์
กินนม
เจ็บคอ
ต้องกินอุ่นๆนั่นแหละมันจะได้แบบสบายคอ เป็นไข้แล้วเจ็บคอ
กินยายัง
สวัสดีครับ ตลอดนี้ ไม่กินเค้กแล้วเหรอ แต่กินนมอุ่นลูกเพราะว่ามันจะได้คอมันจะได้หาย ชิมดู กินเยอะๆมันจะได้ สดชื่นไอคอจะได้ไม่เจ็บ เป็นไข่พี่น้อง กินเยอะๆคอมันจะได้แบบไม่เจ็บลูกต้องกินน้ำอุ่นอย่างเดียว เห็นไหมแบบป้าหมอกินน้ำอุ่นนะ
ร้อน
ร้อนมากนั่นแหละมันจะได้หายครับแผลในคอหนูจะได้หายเดี๋ยวหนูไม่กินน่ะ สวัสดีครับทุกคน ร้อนจังเลยเปิดพัดลมให้หน่อย
อยากกินชาเขียว
ให้น้องมาตามก็ได้นะครับ อ๋อ
ป๊าป๊า
ครับ อะไรลูก
อาหารอันไหนคืออาหารที่แพงมากที่สุดในร้านมัน
ที่อะไรนะ
ที่ร้านมัน
อาหารอะไรนะลูก
อาหารที่แพงมาก
ไม่มีหรอกร้านมันนี้มีแต่ของไม่แพง สวัสดีครับทุกคนพี่น้อง ภูผาไม่สบายเป็นไข้แล้วเจ็บคอน่าจะเป็น คออักเสบด้วยแหละ ดื่มนมสิดื่มเร็วๆมันจะได้หายไม่งั้นมันไม่หาย เร็ว ดื่มนมอุ่นครับเชื่อป๊าป๊า ไม่งั้นหนูก็จะเจ็บคอ นะนมอุ่นมันช่วยครับ เร็วๆ เธอจะกินแต่น้ำเย็นไม่ได้นะมันเป็นแผลในคอนะ โอ้ยเป็นแต่บอลอดหายพี่น้อง เอาไปโพสดู สวัสดีครับสวัสดีน้องหมิว สวัสดีทุกคนนะวันนี้เราอยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นนะครับอยู่กับคุณสุนันทาอ้วนมาก วันนี้นะครับมีเค้กเยอะมากเลยพี่น้องมาสบายคือกัน ไม่สบายเหมือนกันนะครับทุกคนมันมีเสียงคือกันแต่ก็อยากมาไลฟ์สดเนาะว่าที่ฟินแลนด์คาเฟ่ของเรา ไม่ได้ขายแคบหมูนะจ๊ะ แคบหมูเยอะมากแคบหมูแคบหมาแคบมาให้ดูหน่อย นะมีเค้กนะดูสิ น่าอร่อยจังเลย เค้กอันนั้นเราหมดแล้วเหรอ ลอดช่องเรา
เหลือครับ
เหลือแค่นี้เองเหรอ ดูทุกคน น่าทานมากเลย นี่ นี่ลอดช่องนะ จะหมดแล้วนะ ใครที่เป็นสายเค้ก สายหวาน สายเบาหวาน สายความดันนะ รีบมาเลยนะทุกคนนะ สายหวาน สายเบาหวาน ฟ้าวมาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเติมความหวาน อันซุมไปฉีดหน้าฟรีอยู่กรวินนั่นน่ะ ซุมหมอลำนั่นน่ะ ฮู้จักมาซื้อเค้กไปซิแตกไงเด้อ มันมาซื้อแต่เหล้าแต่เบียร์กิน ซุมปอบมึงเอ้ย ด่าศิลปินอีสานนครศิลป์พี่น้อง ฉีดหน้าก็ฉีดฟรี ฮู้จักมาซื้อกาแฟ ซื้อเค้ก ซื้อหยังไปกินแหน่ หมู่หยาบหมู่มึน ยามมื้อคืนบ่หลับบ่นอนเล่นไพ่ติ อยู่สำนักงานติ เดี๋ยวมึงเจอกู อีน็อตอีหยังอะน่ะ มาซื้อเค้กเสียงไปกินแหน่ บ่แม่นว่าถ่าเงินไปติปแต่ผู้ชายอยู่หั่น สวัสดีครับบอส FC จากคุ้มหนองคู โอ้ อีเกิลอีเปรตมึงเอ้ย บ่สำบายพี่น้อง เว้าบ่นไม่ได้ ด่าไม่ได้ ตะคอกไม่ได้ทุกคน ที่มันเหลียวเบิ่งหน้าเรายิ้มนี่เด้อบาริสต้านี่ จับเซิง จับเซิงหมดเด้ ฝากถึงซุมอันศิลปินอีสานนครศิลป์ไปฉีดหน้าฟรีแหน่เด้อ ฮู้จักมาอันอุดหนุนเค้กอุดหนุนหนังแหน่อยู่อันฟินแลนด์คาเฟ่นั่นน่ะ สิแตกเป็นบ่กาฟงกาแฟน่ะ แก้วละ 70 80 นั่นน่ะ บ่ได้กินต้านโอเลี้ยงอยู่หั่น โย่ โอ้ย น้องมด ขอบคุณมากเลยดาว เห็นไหมน้องมด ฉันเป็น FC ผัวนางเด้ อะไรลูก
ดาว
พี่มดให้ดาว ขอบคุณพี่มดหน่อยเลย ขอบคุณครับพี่โม
ของป้าโน้ตมีดาวกี่อันแหละ
มีดาว 10 ดวงแล้วได้เยอะมาก
บอกว่าได้ 10 บาท
นี่ สวัสดีครับ ผมอยากไปจันทบุรีมากเลยแม่ พี่พิมพ์ พิมรดา ผมอยากไปจันทบุรีมากเลย เขาว่าปูที่จันทบุรีอร่อยมาก สวัสดีค่ะบอสหน้าแหล่พะนะ โอ้ย คือหัวข่อยหน้าแหล่ ตัวจริงก็บ่ได้แหล่ปานใดดอก ก็พอเป็นตาเบิ่งอยู่ สวัสดีครับผม พี่น้อง เว้าบ่ได้ เสียงบ่มี ข่อยด่าหมอกรวินหลายเสียงข่อยหมด ด่าไม่ได้ทุกคน บอสปล่อยบ่เป็น อุ้ย น้องดิว น้องดิวแฟนคุณต้น น้องดิวแฟนน้องต้นที่ชอบแบบว่าถ่ายยั่วๆ หรอ สวัสดีครับ สวัสดีบ้าน AB นะครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่เนาะ พาลูกมา พี่น้อง เสียงบ่มี เสียงบ่มีได้เสียลงไหลอยู่ซื่อ ทุกคนเสียงไม่มีมาก น่าจะได้ลงไลฟ์แล้วแหละ บืนบ่ได้อีหลี เนาะ เอาภูผาสวัสดีครับก่อน เราจะไปแล้ว ป๊าป๊าโน้ตไม่สบายด้วย ติดไข้จากลูกกับพี่น้องเอ้ย เขากลับมาบ้านแล้วครับ <laughs> สิกลับมาตัวกูโทรหากูทั้งผัวทั้งเมียเนาะ โอ้ยแม่น ทั้งโทรหากูทั้งสองคนเนาะ ใช่ดิวเนาะ โอเคทุกคน ผมคงจะพูดต่อไปไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าไม่มีเสียง แต่ว่าสิเข้าบ้านพักสำนักงานอีสานนครศิลป์ เดี๋ยวสิไปด่าซุมแดนเซอร์ซุมหยัง ฝากร้านฟินแลนด์คาเฟ่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาจากเทียไปนี่ มาวันไหน เมื่อวาน มาแป๊บหนึ่ง ส่งรูปมาให้เขาเบิ่งอย่างดีว่าเข้าคาเฟ่อยู่นะพะนะ นี่นะครับ ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ มีที่นั่งเหลืออยู่เด้อ พี่ๆ แม่ๆ โอเค บอสโน๊ตไปแล้ว ผมไปแล้วพี่น้อง เสียงบ่มี เสียงบ่มีพี่น้อง เสียงบ่มี เก็บเสียงไว้ถ่าด่าหมออยู่บ้านเนาะ เดี๋ยวไปก่อนส่ำนี้ล่ะ จุ๊บๆ
พี่น้อง น้องภูผากับบอสโน๊ตบ่สำบายจ้า แต่อีตนเนาะ น้องภูผาเฮ็ดหน้าตาใส่ม้อยอยู่ เพิ่นคือสิเจ็บคอแฮงพี่น้อง เข้าใจเลยเวลาไข้ไอเจ็บคอนี่ โอ้ย มันบ่เป็นตาอยู่เด้พี่น้อง บอสโน๊ตบ่มีฮอดเสียงสิด่าเอฟซีพี่น้องเอ้ย เก็บแต่เสียงไว้ถ้าด่าคุณหมออยู่บ้านพะนะวะ <laughs> ขึ้นไลฟ์แป๊บเดียวหนึ่งก็ได้ลงไลฟ์ เอ้า ก็ขอให้หายไวๆเด้อจ้า ทั้งบอสโน๊ตแล้วก็ทั้งน้องภูผาจ้า พากันเซาไวๆเด้อจ้า ส่งกำลังใจให้นะคะ